วันนี้เราเรียนวิชาคอมคาบแรกนี่นา วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะ ไปไปรีบเข้าห้องกัน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องคอมพิวเตอร์สารสนเทศ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องความหมายและสารสนเทศกัน ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักเครื่องคอมพิวเตอร์กันก่อนนะคะ เครื่องมือหรือเครื่องจักรที่ประกอบขึ้นจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยสามารถนำข้อมูลมาประมวลผลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการอย่างรวดเร็ว และเป็นอัตโนมัติโดยทำงานตามขั้นตอนของโปรแกรมสั่งงานที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ประเภทคอมพิวเตอร์แบ่งคอมพิวเตอร์ตามความสามารถในการประมวลผลได้ 4 ประเภท 1. ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ 2. เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ 3. มินิคอมพิวเตอร์ 4. ไมโครคอมพิวเตอร์ ปัจจัยในการใช้งานคอมพิวเตอร์ การนำคอมพิวเตอร์ไปใช้งานจำเป็นต้องใช้ปัจจัย 3 ประการนี้ก็คือ ได้แก่ 1. ฮาร์ดแวร์ 2. ซอฟต์แวร์ 3. พีเพิลแวร์
ระบบปฏิบัติการ 1. ระบบปฏิบัติการ เป็นซอฟต์แวร์ที่มีความสำคัญและต้องติดตั้งไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ มิฉะนั้นเราจะไม่สามารถใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ 2. ซอฟต์แวร์ใช้งาน ซอฟต์แวร์ที่ผู้ใช้งานเลือกนำมาใช้งานตามความต้องการ เช่น โปรแกรมสำนักงาน โปรแกรมออกแบบ โปรแกรมช่วยงาน และโปรแกรมเกม
สารสนเทศนั่นก็คือการนำข้อมูลมาผ่านระบบการประมวลผลคำนวณ วิเคราะห์และแปลความหมายเป็นข้อความที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ได้นั่นเอง คุณสมบัติของสารสนเทศ 1. มีความถูกต้องรวดเร็วและเป็นปัจจุบัน 2. มีความสมบูรณ์ของข้อมูล 3. มีความชัดเจนกะทัดรัด 4. มีความสอดคล้องกับความต้องการ
สุดท้ายนี้คุณครูอยากจะฝากถึงเด็กๆว่า ความสำคัญของสารสนเทศ สารสนเทศที่มีคุณค่า มีความทันสมัยและต่อเนื่อง ทันต่อเหตุการณ์ ย่อมเป็นสารสนเทศที่มีความสำคัญ หรือสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในด้านต่างๆ อย่างเช่น ความสำคัญด้านการศึกษา สารสนเทศจะกระตุ้นให้ผู้เรียนศึกษาค้นคว้าข้อมูลด้วยตนเองมากขึ้น และความสำคัญด้านสังคม สารสนเทศช่วยพัฒนาสติปัญญาของมนุษย์ ช่วยพัฒนาบุคลิกภาพส่วนบุคคลให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
ก่อนจะจบคาบวันนี้ครูมีคำถาม จะมาถามนักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลย
ข้อที่ 1 คอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์คือเครื่องมือหรือเครื่องจักรที่ประกอบขึ้นจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ถูกต้องนะครับ ข้อ 2 ประเภทของคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็นกี่ประเภท 4 ประเภทครับ ถูกต้องครับ ข้อ 3 ปัจจัยหลักในการใช้งานคอมพิวเตอร์มีกี่ประการ 3 ประการค่ะ ถูกต้องครับ ข้อ 4 โปรแกรมสั่งงานคอมพิวเตอร์เราสามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภท 2 ประเภทครับ ถูกต้องครับ ข้อ 5 ระบบปฏิบัติการคืออะไร ระบบปฏิบัติการเป็นซอฟต์แวร์ที่มีความสำคัญและต้องติดตั้งไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ถูกต้องครับ ข้อ 6 ซอฟต์แวร์ใช้งานคืออะไร ซอฟต์แวร์ที่ผู้ใช้งานเลือกนำมาใช้ตามความต้องการครับ ถูกต้องครับ ข้อ 7 สารสนเทศคืออะไรครับ สารสนเทศคือการนำข้อมูลมาผ่านระบบการประมวลผลคำนวณค่ะ ถูกต้องครับ ข้อ 8 คุณสมบัติของสารสนเทศคืออะไร คุณสมบัติของสารสนเทศคือข้อมูลข่าวสารที่ผ่านการประมวลผล วิเคราะห์ และสื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจต่อผู้อื่นได้ครับ ถูกต้องครับ ข้อ 9 สารสนเทศที่ดีต้องมีคุณสมบัติอย่างไร มีความถูกต้องรวดเร็วและเป็นปัจจุบัน มีความสมบูรณ์ของข้อมูล ถูกต้องครับ ข้อ 10 สารสนเทศที่มีความสำคัญ สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในด้านใดบ้าง ด้านการศึกษาและด้านสังคมครับ ถูกต้องครับ
ปรบมือให้ตัวเองค่ะ นักเรียนทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ